ตอนนี้เทรนด์กล่องสุ่มกำลังมาแรงในโลกโซเชียลมีเดียนะทุกคน
หมาฝรั่งผิวไม่เรียบแบบปุ่มเฮ้ยไม่มีใจมือ
เฮ้ย
ฮะคือเอาไปคืนนี้เลย
ที่รักเอาชุดไหนว่ามาใส่รอละอะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับผมตอนนี้คุณอยู่ในรายการ jasmio Channel วันนี้ผมก็กระปี้กระเป๋าเป็นพิเศษนะครับทุกคนครับผมตอนนี้เทรนด์กล่องสุ่มกำลังมาแรงในโลกโซเชียลมีเดียนะทุกคนอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็จะบอกอีกทีหนึ่งว่า Jasmine S ก็มีกล่องสุ่มในราคา
กล้องสุ่ม
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทรุ่นรับทองคำ iPad แล้วก็
เงินสดนะคะ
จาสมิน ผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่อยากดูดี
โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับเรามีกล่องสุ่มพิเศษนะครับบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนแล้วก็ไม่มียูทูบเบอร์คนไหนเนี่ย
เอามารีวิวเพราะว่าเขาเนี่ยไปแอบสั่งกล่องสุ่มนี้มา
ใช่เหรอ
นั่นก็คือกล่องสุ่มสิบแปด
กล้องสุ่ม
มันเป็นกล่องสุ่มเสื้อผ้าของผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะได้อะไรบ้างกล่องสุ่มนี้นะครับผมสุ่มไปในราคา ห้าพัน บาทถ้าพร้อมแล้วขอกล่องสุ่มเลยครับ
นี่นะครับเป็นกล่องสุ่มสิบแปดบวกนะครับถึงคุณเจ็ดเจียนะครับ
เอ้ยสั่งชื่อเขาด้วยเหรอ
คือปกติเขาสั่งชื่อตัว
เปิดกล่องสุ่มครับ
ไปค่ะ แล้วเอาคัตเตอร์มาเพื่ออะไรคะเนี่ย ฮะ
โอ้ยชัดไอ้สัตว์
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
โอ้ให้ดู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 หนึ่งครับ
ว้าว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 
โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับเราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันเลยนะครับผม ชุดอะไรไหมเนี่ยเยอะแยะเลย มีแต่เป็นเสื้อผ้าอย่างเดียวนะเพราะว่าเป็นกล่องสุ่ม
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้ต้องเซ็นเซอร์ด้วยนะทุกคนคืออันดับแรกนะที่เราได้มาเนี่ยก็จะมีเป็นส่วนมากเป็นเสื้อผ้านะ
อะไรอะที่รักโอ้ยแบบกระตะปุ่มตะป่ำด้วยเหรอโอ้โห
ใช่เหรออันนี้เป็นหมาฝรั่ง
มาฝรั่งนะคะ
หมาฝรั่งผิวไม่เรียบแบบปุ่มผิวไม่เรียบแบบปุ่มนี่มันเป็นไงวะขอดูหน่อยได้ไหมเขาเกิดมาเขาไม่เคยดูเลยนะเว้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ สั่นได้ปะเนี่ย
ไม่ได้อันนี้เป็นน้ำยาทาตัวนะครับเวลาแบบว่าเราเหมือน oil คล้ายๆ
อ๋อไหนขอลองทาดิไหนลองดิจะซึมไวเท่าเซรั่มเขาเปล่า
oil อ๋อต้องแกะนี้ก่อน อืมกลิ่นหอมมากเลยครับทุกคน
ไหนลองดิ
ปลายฉีกแล้ว
โอ้นี่เราได้หนึ่งอันสองอันแล้วมีอะไรอีกไหม
เฮ้ยหอมว่ะตัว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไร ขอดูหน่อย
เฮ้ยผมได้อันนี้ว่ะ
อะไรอะ
อันนี้เอาก่อนเอาของเล็กๆนะก่อนเดี๋ยวชุดเนี่ยเราค่อยเอามาเปิดให้ดูทีละชุดแต่ว่าเราขอดูอุปกรณ์ก่อนเฮ้ยมันมีข้างล่างอยู่นี่ว่ะ
โอเค โอ้
โอ้
อะไรอะ โซ่แส้กุญแจมือก็มาค่ะทุกคน
เราได้อันนี้เลยตัว
โอ้โหที่รักคืนนี้เลย
เออมันได้เป็น
พาดไปหัวเตียงนี้แล้วก็ไอ้ยายใจใจนะ
แล้วก็ได้อะไรมาเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย
อุ้ยคุณหมอ
เออนี่ใช้ได้งานได้จริงอุ้ยทำไมมันหลุดอ่ะ
อุ้ย
นี่ผมก็ได้นี้มาอีกผมได้อะไรเฮ้ยได้กุญแจมือ
เฮ้ยโซ่แทรกกุญแจอุ้ยตัวอันนี้ฟังได้จริง
จริงเหรอ
เดี๋ยวหัวใจอยู่ข้างไหน
ใจเขาเหรอเขาอยู่ข้างตัวเขาอยู่ข้างตัว อันเนี้ยเขาไม่ค่อยชอบเขาชอบอันนี้มากกว่า
ไอ้มันดูแบบว่า
ดูแบบน่ารักคิคุดีมันมี
น่ารักตรงที่มันเป็นขนๆใช่ไหม
เออเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวการใช้งานให้นะครับผมอ่ะต่อไปอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรวะ
นี่อะไรวะนี่คือของจริงเลยเนี่ยของสุ่ม เฮ้ย ก็ที่ล็อกอยู่แล้วเหรอนี่มันดูเถื่อนไปวะเนี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะพี่นัท
อ๋อที่ล็อกเท้า
ทำไมเรารู้อ่ะ
เคยเห็นคนอื่นใช้
อ๋อนี่คือที่ล็อกเท้า
ใช้ เออเมื่อกี้อาจจะเป็นที่ล็อกมือ
ใช่เหรอ ล็อกเท้าล็อกขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
เปิดโลกจะอะไรอ่ะ
เนี่ยมันให้มาสองอันหมากฝรั่ง แล้วก็ไม่มีละ
ผิวเรียบด้วยนะ
อ่ะทุกคนถึงเวลาที่เราจะมาเปิดเสื้อผ้ากันแล้วนะครับทุกคนครับผมถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มจากชุดนี้กันเลยเลยครับอ่ะชุดนี้ก่อนเลยอันนี้จีวรเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันเป็นชุดเหมือนอันนี้เลย
เหมือนชุดดรัมเมเยอร์เลยอ่ะ
เออ
อืม
เออ
เปิดดินี่คืออะไรวะอ๋อชุดเหมือนชุดเจ้าหญิงเลยนี่หว่า
เอออันนี้เหมือนชุดเจ้าหญิงเลยนะคะ
เออเหมือนชุดเจ้าหญิงเลยทุกคน
ก็น่ารักดีเนาะ
เขาแถมแมสมาด้วยอ่ะ
แต่ใช้แล้วนะ
อ่ะอันต่อไปชุดนี้ก่อนเลย
มา
ชุดพยาบวยเอ้ยเอ้ยเนี่ยได้ชุดพยาบาลทุกคน
อุ้ย นี่เกาะอกเหรอ
ไม่ใช่อันนี้มันกระโปรงตัวเขารู้สึกรู้สึกแบบ
ที่ได้กับตัวฉีดยาไหมคะ
เขารู้สึกแบบ
เป็นไรคะร้อน
ตัวร้อนๆไอ้เดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะเพื่อน อ่ะชุดต่อไปครับทุกคนอุ้ยนี่ชุดนี้มาแบบมาเต็มเลยวะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่คือของใหม่แกะกล่องเลยนะแกะแกะแกะ อ่ะดูดิชุดอะไร
อุ้ยอะไรวะมีโบด้วย
ชุดคริสต์มาสป่ะวะ
นี่อะไรอ่ะตัว
อุ้ยนี่นี่
นี่
นี่ชุดอะไรวะ
ทำไมชุดนี้มันลึกแล้วตัวนี้ดิ
เออ
อุ้ย
ข้างหลังคืออะไรอ่ะทีสติงอ่ะ
ใครจะใส่วะเนี่ยดูสภาพอ๋อคริสต์มาส
เออว่ะนี่เดี๋ยวเขาจัดให้วันคริสต์มาส
จริงๆ แสดงว่าเจ้าของร้านนี่เขาน่าจะรู้นะว่าแบบว่าจะถึงวันคริสต์มาสแล้วอ่ะมันเสื้อผ้าหดหรือเปล่าวะเสื้อหมาหรือเปล่าวะ
เออ
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อคือเซลล์ในนี่ก็ผมเหรอ
อ๋อ ชุดต่อไปอ่ะชุดที่สี่ชุดนี้เดาเลยเล่นๆเลยชุดแม่บ้านไม่ค่อยอินเท่าไหร่กับชุดแม่บ้านเพราะว่าพี่เจียใส่บ่อยแล้วไงเลยไม่ค่อยอิน
เยอะจัด
พี่เจียชอบ
กูใส่ตอนให้มึงดูตอนไหน
อ้าวไม่ใช่ตัวเหรอ
ไม่ใช่เขาไม่เคยมีชุดแม่บ้าน
ตัวใส่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ก็ตอนนั้นไง
ตอนไหน
โอเคครับเดี๋ยวรีวิวชุดต่อไปครับผม
ตอนไหน กูไม่เคยมีชุดคอสพงคอสเพย์
โอเคมารีวิวต่อครับอ่ะชุดแม่บ้านเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าถุงที่เขาให้มาเนี่ยกรอบนอกนุ่มในมากนะครับผม อ่าไปดูกันครับ อะไรวะ
อ๋อใส่คอเหรอ
อ๋อ
นี่เราจะใส่ให้แบบว่าเป็นให้ดูนะคะทุกคน
โอ้โห
นี่ใส่คอ อันนี้อะไรวะโว้นี่มัดเอว
ไม่ใช่อันนี้ผ้าเด็ก
เออ
ไม่เคยเห็นผ้าเด็กหรอเนี่ยเวลาลูกแบบว่า
ไม่ใช่มัดเอว
เอาเหรอ
อุ้ยเฮียน่าตื่นเต้นว่ะนี่ไงตัวนี้ใส่เตียวใน
เอง นี่เป็นเสื้อปะตัวอ๋อนี่เป็นกระโปรง
กระโปรง
โอ้ยไหนดูนี้น่าปะ
ทำไมเขาต้องใส่กระโปรงสั้นกันขนาดนี้วะ
แล้วเสื้อ อ๋อเสื้ออันนี้
เนี่ย
โอ้โหเสื้อเหลือแค่นิดเดียว
เจอนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยไป
เดี๋ยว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 
ได้สามชุด
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
อ่ะชุดต่อไปชุดนี้ชุดอะไร
อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ
กูว่าแอร์โฮสเตสแน่เลยวันเนี้ย
ใช่เหรออ๋อกาลสีอันนี้ก็เฉยๆ
อ๋อ นี่เฉยๆนี่เฉยๆอะไรสี
นี่จัดอยู่ในหมวดที่หนึ่งนะคะ
อ่าเนี่ย
ตัว
ได้หลายชุดอยู่นะ
ขอถามก่อนถ้าสมมติว่าเราปิดคลิปไปตัวอยากได้ชุดไหนมากที่สุด
น่าจะชอบชุดคริสต์มาสเพราะว่ามันจะเข้าธีมคริสต์มาสละอ่ะชุดต่อไป
อะไรอ่ะ
ห้าพันกูได้แค่เนี้ยกูได้ชุดแบบหดตัวเหรอ
โอ้ยชุดพวกนี้แพงนะตัว
เหรอ
เออสี่ห้าร้อยรุ่น
คืออะไรวะ อะไรวะมีใส่สาธิตให้ดูด้วย
เออคนจะได้เห็นภาพใช่เหรอวะเฮียเฮ้ยชุดอะไรวะตัวโอ้โห ชุดนักเรียนจีนเหรออันเนี้ยอันนี้กระโปรง
เชฟ อันนี้กระโปรงเมียกูสาธิตใส่ให้ดูด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ผู้ชายเหรอ
พ ยาบาลเหรอ
ก็เนี่ยอันนี้ใส่นมเนี่ย
เอ้าแล้วนั่นคืออะไร
นี่คืออะไรวะ
ให้ชุดมันแปลกๆวะอันนี้คืออะไรมันมาแค่เดียว
อันนี้ใส่คอหรือเปล่า
ไม่เข้าใจกับชุดว่าจะใส่ยังไงวะเอ้าทำไมมันเอ๊ะ
เออมันมีแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเงี้ย
เอ้าทำไมมันออกมาแค่นี้
อันนี้อะไรวะแขนเหรอ
ไอ้คือชุดอะไรวะ
แขนหรือขา
อันนี้อีก
เออ
ใส่เป็นแบบรัดตรงน่องอย่างนี้เปล่าพี่
อันเนี้ยอันเนี้ยเขารู้ว่าที่อันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันมีสองสีตัวอันนี้ซื้อมาให้สองชุดเลยนะเนี่ย
แล้วกางเกงอ่ะ
เป็นเซ็ตมาหรือเปล่าพี่
ก็นี่ไงกระโปรง
แล้วอันเนี้ย
นี่ไงอ๋อนี่ไงตัวกระโปรงแล้วก็อันนี้มีให้เลือกสองอันว่าจะเอาไหนอันนี้น่าจะที่ใส่คอหรือหัวเนี่ยแหละ
แล้วอันเนี้ย ทำไมตัวรู้หมดเลยวะแล้วมันคือชุดอะไรวะ
ใช่ไหมที่ใส่หัวใช่ไหมคือ
ชุดอะไรวะ
อันนี้น่าจะใส่ที่ใส่
มันมีรูปบอกไหม
ไม่มีอะไรเลยห้าพันกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยได้ถุงยางสองกล่องเจลหล่อลื่นอีกหนึ่งอัน
คุ้มยังคุ้มยัง
ยังไม่คุ้มเลยเนี่ยแต่ถ้า
ตัวอยากให้เขาใส่ชุดไหน
ยังไม่มีถูกใจเลยอันนี้ก็เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็ชุดอะไรอ่ะ
นี่อะไรวะ
นี่มาอีกชุดหนึ่งแล้วครับทุกคน เราได้กี่ชุดแล้วเนี่ย
โอ้ยเยอะเฮ้ยตัวชุดนี้น่ารักกว่าเขาชอบ
ชอบซะด้วยนี่ชุดอะไร อ้าว
เนี่ย
แล้วทำไมชุดเขาขาดอย่างนั้นน่ะ
ที่ได้ขาดมันเป็นสไตล์
จ่ายครึ่งราคาเปล่าพี่
เออนี่ตัวจ่ายคือเออเขาจ่ายขึ้นราคาว่ะผมก็จ่ายเต็มนะ
ไม่ เนี่ยดูดิอุ้ยมันอันนี้มันเป็นชุดนางฟ้านะคะเหมือนเป็นเมดอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือใส่แขนตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ ไม่มีละพี่นัทมาเก็บเก็บชุดให้ดีๆเพราะว่าผมจะได้รู้ว่าผมควรจะใส่ให้พี่เจใส่ชุดไหน
ลองใส่
อ่ะ เฮ้ยชุดนี้เห็นกับตาที่ผมแม่งถูกใจมาก
อะไรอ่ะ อุ้ยชุดแม่วัว
แย่งมือกูเลยเนี่ยชุดนี้กูเล็งไว้ละกูเล็งตั้งแต่ในกล่องละชุดนี้
วันไหนดี
ฮะ
วันไหน
ชุดเราไปคืนนี้เลย
อุ้ยชุดนี้เลยเหรอ
อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยตัวเฮ้ยโอ้โหมีถุงน่องด้วย
เออเขาชอบชุดนี้
นี่แสดงว่าตัวอยากกินนมวัวใช่ไหม
ใช่เมียกูก็สาธิตใส่ให้ดูเลย
ทำไมเล็กจัง
มันมีอะไรไม่รู้เนี่ย
โหลูกเล่นเยอะจัดชุดนี้สุดว่ะ
อุ้ยอะไรวะอะไร
อุ้ยแขนแขนก็มาค่ะ
อ๋อนี่อันนี้ก็มาอันนี้เป็นผ้าโพกคอ
อุ้ย
เอว
เหรอทำไมนี่มันขาดอ่ะอ๋อนี่หาง
อุ้ยนี่อะไร โอ้โหมีหางด้วย
มีหางให้ด้วย
ใช่เหรอ
แม่วัว
อุ้ย
นี่กระดิ่ง
ที่คอ
อันเนี้ยคอแล้วนี่อะไรวะ
น่าจะขาหรือเปล่า
ต้นขาอย่างนี้เปล่า
เออไว้ตรงต้นขาทำไมพี่รู้อ่ะ
ก็ใช้อยู่เหมือนกัน
ที่รักเอาชุดไหนว่ามาใส่รอละอะ ตัวแต่ก็คุ้มนะเพราะว่าแต่ละตัวก็ประมาณสี่ห้าร้อยสี่ห้าร้อยบางทีก็
จริงเหรอเขาไม่รู้ว่าชุดผู้หญิง ผมก็นึกว่าผมจะได้อุปกรณ์ที่แบบว่าแบบ
บ่ยังอยากอายเจ้าของเลยเด้อ
โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มีชุดแล้วนะชุดเจ้าหญิงหนึ่งชุดพยาบาลหนึ่งชุดแม่บ้านสอง
ชุดแซนตี้หนึ่ง
ชุดแซนตี้หนึ่งแล้วก็ชุดกะลาสีหนึ่งแม่บัวหนึ่ง
แม่วัวหนึ่งคุ้มอยู่นะ
ก็ถือว่าคุ้มอยู่ปะทุกคนช่วยคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยได้ไหมครับว่าผมคุ้มไหมกับการที่ผมเสียเงิน
ถามว่าเท่าไหร่
ห้าพัน บาท แล้วผมได้ชุดพวกนี้มาแต่ถ้าให้คุ้มกว่านี้นะเมียผมต้องใส่โค้ดให้ครบทุกชุดผมว่าคุ้มอันนี้คือคุ้มเลยอะ
งั้นเราใส่อาทิตย์ละชุดไหม
โอเคปิดคลิปไป
โอ้ยเอาวางไปเลยนะ
ได้เจอเธอมันเหมือนกับฝันไป
ปิดดิ
ก็เธอนั้นด้านน่ารักไง เพราะว่าเธอนั้นมันไม่เหมือนใคร อยากจะได้เธอเป็นแฟนฉันต้องทำยังไงเจอเธอมันเหมือนกับฝัน